สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับอยู่ที่กรมการแพทย์แผนไทยนะครับ มาร่วมในงานวันไหว้ครูนะครับของทางกรมการแพทย์แผนไทยนะครับ แล้วก็เราได้รับโอกาสนะครับในการออกร้านในวันนี้ด้วยเช่นกันนะครับ เป็นทั้งในเรื่องของการนำผลิตภัณฑ์ต่างๆ การแนะนำไร่แนะนำผลิตภัณฑ์แบรนด์ต่างๆ ที่เราได้ทำขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาดูนะครับว่าเราวันนี้เราได้เอาอะไรออกมาบ้างนะครับผมครับเชิญครับ
ค่ะ ขอเชิญนะคะ ค่ะ
ก่อนอื่นนะครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของไร่นะครับเราก็เอาโชว์นะครับว่ารากกัญชาเป็นยังไงใบกัญชาเป็นยังไงนะครับ กิ่งก้านต่างๆเขามีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์นะครับก็คือส้มโอนะครับจากในแปลงปลูกไร่กัญชาของเราเลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นส้มโอขาวแตงกวาอินทรีย์นะครับผมแล้วเราก็ปลูกกัญชาอยู่ในแปลงอินทรีย์ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรับประกันความปลอดภัยได้เลยนะครับ ไม่มีสารเคมี ไม่มีสารปราบศัตรูพืช รวมถึงไม่ได้ใช้สาร เร่งต่างๆเลยนะครับผม
ปลูกตามธรรมชาติเลยค่ะ
ก็ ชา แล้วก็จะมีชานะครับผมที่ทำจากใบกัญชาแห้งนะครับผมแบบนี้เลยนะครับ หลายๆท่านเคยได้ลองทานแล้ว แต่หลายๆท่านยังไม่เคย แนะนำนะครับ ท่านไหนนะครับที่มีปัญหาเรื่องการนอนนะครับต่างๆ
สั่ง
เราสามารถที่จะทานก่อนนอนแล้วก็หลับสบายแน่นอนครับผมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ต่างๆอ่ะเจี๊ยบ
ค่ะ ส่วนผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปนะคะของเรานะคะ ก็จะเป็นกรีนเจลลี่นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ กินเล่นนะคะสำหรับวัยรุ่นนะคะ แค่เปิดขวดนะคะ แล้วก็เทใส่จานหรือตักนะคะ ก็ทานได้เลยนะคะ ตัวนี้รสชาติจะหอมหวานนะคะ แล้วก็อร่อย สามารถทานได้กับเครื่องดื่มทุกชนิดเลยค่ะ หรือทานเล่นก็ได้
ครับเยี่ยมเลย
ผลิตภัณฑ์ตัวที่2ค่ะ ของเราคือตัวไซรัปค่ะ ตัวไซรัปเนี้ยเป็นน้ำเชื่อมค่ะ น้ำเชื่อมกลิ่นกัญชาค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็ได้รับอย.เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งน้ำเชื่อมกลิ่นกัญชาเนี่ยบอกเลยว่าใส่กับอะไรก็หวานแล้วก็หอมค่ะ
เยี่ยม
ตัวต่อไปของเรานะคะ ก็คือพิมเสนน้ำของเรานะคะ บอกเลยว่าพิมเสนน้ำของเราเนี่ยเป็นพิมเสนกัญชาที่ช่วยผ่อนคลายทำให้เรานอนหลับ หรือทำให้เราอะคะ ลดอาการปวดในจมูกค่ะ ได้ดีค่ะ ตัวนี้พิมเสน
ได้ แล้วก็แก้เรื่องผดผื่นด้วยได้ด้วยนะครับแมลงกัดต่อยก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะผลิต
อันนี้เป็นชาให้ชิมนะครับ
ก็ นี่ค่ะ ชิมดูอร่อยมากเลยค่ะ
ครับ อย่ากินเยอะเดี๋ยวง่วง
เดี๋ยวง่วงแน่นอนค่ะ
โอเคครับผม
ตัวต่อมาค่ะ
ต่อมาโอเค
ตัวต่อมานะคะ ก็จะเป็นพวกน้ำดื่มค่ะ น้ำดื่มสมุนไพรของเรานะคะ ก็จะมีด้วยกันนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่า น้ำดื่มตัวนี้เป็นของ คู่ค้าของเรานะคะ ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงงานนี่แหละ ที่วันนี้มีทั้งหมดกี่น้ำคะ4น้ำด้วยกันอันนี้เป็นใบเตย
สี่น้ำ ใช่
อันนี้เป็น น่าจะเป็นเก๊กฮวย
เก๊กฮวย
อันนี้เป็นน้ำฝาง
อันนี้เป็นฝาง ฝางเป็นไม้นะครับไม้สีแดงๆนะครับพอต้ม่เป็นสีแดงเงี้ยเป็นสมุนไพรทางจีนนะครับผม
ใช อันนี้ก็จะเป็นอัญชันค่ะ
อัญชัน
ตัวน้ำของเรานะคะก็มีจำหน่ายเหมือนกันที่บูธนี้นะคะซึ่งเราจำหน่ายเพียง3
ครับ
ขวด 100เท่านั้นนะคะ
ใครอยากชิมนะครับใครอยากลองมาได้เลยนะครับ
ค่ะ โอ้ผลิตภัณฑ์เรานะคะที่
มีหลากหลายมากๆเลย
โอ้โหเป็นไงบ้างคะพี่
อย่างน่าตื่นเต้น มีอะไรบ้าง
เอาอันนี้ก่อนเลยค่ะ อันนี้เป็นเกลือค่ะเป็นเกลือกลิ่นกัญชาซึ่ง
ทำไมมันเขียวๆอ่ะ
มันเป็นกลิ่นกัญชาค่ะตอนนี้เป็นเกลือนะคะ
อ่า
เนี่ยค่ะ
อ
กลิ่นขอืงมันนะคะจะเป็นกลิ่นหอมเปลือกส้มนะคะ
ม นี
แต่รส่ชาติของมันเนี่ยจะเป็นเกลือสมุทรนะคะตัวนี้เป็นหนึ่งเดียวนะคะที่บอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ของเราตัวนี้ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบทำสเต็กหรือคนชอบกินกาแฟพวกอเมริกาโน่อ่ะพี่
เออ หมายถึงว่าโรยๆนิดนึง
ใช่
โอเค
ใช่
เป็นโรยเกลือโรยเกลือ
ค่ะ
โรยเกลือ
ตัวที่สองของเราเนี้ยจะเป็นตัวหยดทิพย์ค่ะตัวหยด
ทำไมต้องหยดทิพย์ด้วยอ่ะ
หยดไปปุ๊บแล้วปิ้งเลยค่ะ
ปิ้งเลยนะปิ้งวับปิ้งวับ
ปิ้งว้าเพราะว่าตัวหยดทิพย์เนี้ยเป็นสารสกัดเทอร์พีนค่ะ
อืม
สารสกัดเทอร์พีนเนี้ยก็ให้เรื่องกลิ่นแล้วก็ความอโรมาค่ะใครที่ต้องการ
เออ
หมดปัญหาเรื่องแบบว่าเฮ้ยทำอาหารไม่มีกลิ่น ทำเครื่องดื่มไม่มีกลิ่นตัวนี้
อ่า
ช่วยได้ตอบโจทย์
ช่วยแก้ปัญหาได้แน่นอน
ใช่
ทำน้ำแล้วไม่เห็นมีกลิ่นกัญชาเลยตัวนี้เลยนะครับผมโอเค
ตัวนี้เลยค่ะบอกเลย และต่อมาค่ะอยากให้ดูตัวนี้ค่ะ
อะไรอ่ะ
น้ำพริกของเราน้ำพริกกับขนม
น้ำพริกว้าว นี่
เราอยากให้ดูตรงน้ำพริกกับขนม
นี่เยอะแยะเลย
นี่ค่ะ น้ำพริกของเรานะคะ
มีอะไรบ้าง
บอกเลยว่าเป็นน้ำพริกปลาหมึกแห้งน้ำพริกปลาหมึกแห้งเนี่ยเนื้อตรงนี้ค่ะเป็นเนื้อปลาหมึกจริงๆนะคะแล้วผสมกัญชาซึ่งเป็นน้ำพริก
อืม อื ม
ตัวปลาหมึกแห้งเนี่ยชื่อบังหวานทะเลเขียวนะคะซึ่งมีทั้งหมด5รสรสแรกนะคะเป็นรสดั้งเดิมจะเป็นแบบนี้ไม่ค่อยเผ็ดมากกินได้ทุกอย่างมันจะความหอมก็คืองาอันที่ 2คือนรกใครชอบเผ็ดไปนรกเล้ยค่ะ
อืม ครับ อืม โอ
อันที่3คือต้มยำต้มยำเนี่ยจะหอมกลิ่นมะกรูดมะนาวหอมกลิ่นเครื่องสมุนไพรค่ะและอันที่3คือตัวนี้ค่ะคั่วกลิ้ง
อ่า คั่วกลิ้งอ๋อ
ค่ะแล้วก็อีกอันนึงเป็นกะเพราขายดีมากหมด
อ๋อไม่มีของแล้ว
ไม่มีของแล้วค่ะ
อ้า
แล้วก็ตัวมาก็คือเป็นคุกกี้
ว คุกกี้บราวนี่
เนี่ยเป็นคุกกี้
คุกกี้
ซึ่งคุกกี้ของเราเนี่ยก็เป็นคุกกี้กัญชาแต่ผสมในอัตราส่วนที่กำหนดนะคะบอกเลยว่าไม่เมา
นี่ อืม อืมชิม
กินแล้วอารมณ์ดี อารมณ์ดีค่ะ
ชิมหน่อยชิมหน่อย
เป็นไงคะ
อืมรสชาติดีมาก
ค่ะ
อืม
ตัวต่อมาค่ะเป็นบราวนี่ค่ะบราวนี่ของเราก็เป็นบราวนี่กัญชาเหมือนกัน
อืม
ซึ่งฮิตฮอตมากค่ะวัยรุ่นทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะและที่สำคัญคือราคาเราไม่แพงนะคะช็อกโกแลตหรือตัวแป้งที่เราใช้เนี่ยเป็นเกรด A ทั้งหมดเลย
ใช่แป้งเนียนมาก
ใช่ค่ะสวยด้วยค่ะ
ใช่แป้งเนียนมากใช่
รสชาติดีค่ะ
หมายถึงคนพูดหรือว่าแป้ง
เอ้ ย วันนี้นะคะพี่องอาจเราจะมาดูผลิตภัณฑ์ที่ว้าวมากๆของเราค่ะ
ครับ จริงว่าว้าวขนาดไหน
จริงค่ะมาดูค่ะตามมาเลย่
นี เอามา
คือตัวนี้ค่ะ เป็นไงคะ แผงนี้เป็นแผงที่คุ้นเคยไหมคะ เคยเห็นในร้านเป็นไงคะ ตั้งแต่เกิดมาก็เห็นแล้ว
ผมมันคุ้นมากอ่ะเออมันคุ้นตามากเลย
ที่ มันคุ้นไหมคะพี่ เป็นแผงเครื่องเทศที่มีส่วนผสมของกัญชา
ใช่
แต่ต้องบอกก่อนเลยของเราเนี่ย เป็นเจ้าแรกที่เอาเครื่องเทศ
อืม
บวกกับสูตรโบราณนะคะ แล้วก็บวกกับก้านกัญชาใช่ไหมคะพี่องอาจ
ใช่ครับ
ก้านกัญชาของเรานี่ค่ะ mix ส่วนผสมเข้าในซองเดียวกัน ซึ่งหนึ่งซองเนี้ยต้องบอกก่อนเลยว่าทำเนื้อสัตว์นะคะ ได้1-2 โล
โอ้
ครัวเรือนหนึ่งค่ะ อิ่มซองเนี้ยบอกเลยว่าทำง่ายอร่อยและประหยัด
หนึ่ง อันนี้คือเทียบกับหนึ่งบ้านอิ่ม
ใช่หนึ่งบ้านอิ่มเลย
หนึ่งบ้านอิ่มแน่นอน
แต่ถ้าใครบ้านใหญ่หน่อย
อ้าวบ้านใหญ่ทำไงมีสัก10 คน
บ้านใหญ่ต้องซองใหญ่ค่ะ
อ่า อ่าเป็นยังไงทีนี้
มี3 รสค่ะ บ้านใหญ่
อ่า
บ้านใหญ่มี3รส
อันนี้อะไรสีเขียวๆนี่อะไร
อันนี้เป็นไก่ค่ะ
ไก่โอเคเอาไว้ตุ๋นไก่
ถ้าใคร ใช่อันนี้ตุ๋นหมู
โอเค ตุ๋นหมู
อันนี้ตุ๋นเนื้อค่ะ
ตุ๋นเนื้อนะครับผม
ซึ่ง ตัวเนี้ยค่ะ จะทำได้ถึง5 โลหรือทำเนื้อสัตว์ได้ถึงเกือบ10 โลเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเอาไปทำกินครอบครัวใหญ่ก็ได้
ว้าว
แล้วเอาไปทำขายก็ได้พี่
ขายยังไง
โอ้โห ขายก๋วยเตี๋ยวอะ
อ๋อเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวได้เลย ต้องบอกก่อนเลยนะคะบอกว่ามีลูกค้าเรานี่แหละ
ขายได้เลย
เอาไปทำก๋วยเตี๋ยวขาย ซึ่ง
อืม
เขาบอกว่าโหบอกวันหนึ่งขายได้200-300 ชามค่ะ
ว้าว
ขายดีมากๆตัวนี้ ขายแบบโหต้องบอกก่อนเลยว่า
ขายกันหน่ำเลย
ใช่ค่ะแล้วตัวเนี้ยค่ะ
เออ
เรา mix ส่วนผสมมาง่าย ผู้ประกอบการที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจ แล้วทำอาหารไม่อร่อย แต่เรามีตัวช่วยค่ะ ใช้ตัวนี้
หมายถึงว่ายังไงมีหม้อหนึ่งละ ซื้อหม้อมาละ
ใช่
มีไก่
ไก่มีเนื้อมีหมู
เนื้อหมูใส่ไปเลย
ฉีกซองเลยค่ะ
สี่ซองเทไปเลยอ๋อ
ใส่ และที่สำคัญถ้าเราปรุงรสไม่อร่อย เราสามารถหาน้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปอะค่ะ ตามท้องตลาดอะใส่ได้
ครับ อ่าแต่ว่า
แต่ถ้าใครปรุงหน่อย
เรายืนยันว่าแค่นี้พอ
พอ
พอแน่นอนโอเค
อร่อย
อร่อยแน่ๆ
ค่ะ แล้วก็
มีแล้วมันมีจุดขายก็คือก๋วยเตี๋ยวที่ผสมกัญชาในประเทศไทย
ราคาประหยัด
ยังมีน้อยมากๆนะครับทุกท่านเพราะฉะนั้น่เนี่ยเป็นโอกาสของผู้ประกอบการนะครับร้านอาหารนะครับสามารถที่จะนำไปใช้ได้และง่ายมากๆเลยราคาเท่าไหร่นี่ราคาเท่าไหร่
ใช ซองละ129 บาทเท่านั้นเลยค่ะ
อ๋อซองละ 129 บาทเท่านั้นเลยนะครับโอเค
ใช่ คิดดูเหอะ ลงทุน229 บาท ได้ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งหม้อ
หนึ่งหม้อขายได้สัก50 ชาม
โอ้ ได้เยอะค่ะ
อ่าใช่
ค่ะ
ใช่ใช่โอเค
โอเค
ครับด้านหลังก็จะเป็นป้ายต่างๆนะครับซึ่ง่
ใช
เราก็นำมาให้ดูนะครับก็จะมี
อันนี้ค่ะ เป็นตัวก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวนะครับมีตัว
ตัวนี้นะคะเนี่ยค่ะทำออกมาจะหน้าตาแบบนี้
ใช่ครับเป็นชุดตุ๋นกัน
ใช่ทำต้มแซ่บก็ได้ต้มตุ๋นก็ได้ค่ะ
นะครับมีเนื้อมีไก่มีหมูนะครับโอเค
ค่ะ
แล้วก็มีตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ
และที่สำคัญค่ะ นอกจากเรามีผลิตภัณฑ์มากมายแล้ว เราอะค่ะยังเปิดโอกาสให้กับผู้ประกอบการหน้าใหม่ หรือผู้ประกอบการที่สนใจนะคะ ที่จะทำธุรกิจกัญชา เข้ามาจอยกับเราเป็นคู่ค้ากับเรา โดยให้เราอะค่ะเป็นพี่เลี้ยงหรือเป็นมืออาชีพนะคะ ซึ่ง
ก็คือใครอยากทำธุรกิจกัญชาสามารถติดต่อมาได้เลย
ใช่ค่ะ
เราก็จะมีวิธีการต่างๆแนะนำผลิต่ภัณฑ์ต่างๆนะครับ
ใช
สามารถที่จะมาร่วมกันนะครับ มาเปิดร้านมาทำอาหารนะครับ มาทำเกี่ยวข้องกับธุรกิจกัญชา ซึ่งกำลังเติบโตมากในประเทศไทยเวลานี้เลยนะครับผมโอเค
ใช่ค่ะ ถ้ายังไงก็กดลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ
ได้ครับ
หรือติดต่อข้างล่างนี้ได้เลยแล้วก็วันนี้บอกเลยว่ามีน้องๆนะคะ
โอเค
พี่ๆน่ารักมากๆเลยที่ให้ที่ปรึกษานะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ในงานนะครับจะมีวันที่ 28 29 นะครับ ที่กรมการแพทย์แผนไทยนะครับพิพิธภัณฑ์แพทย์แผนไทยนะครับ สามารถที่จะมาเยี่ยมชมบูธต่างๆ รวมถึงอยากจะสนใจเรื่องของธุรกิจก็สามารถเข้ามาติดต่อได้เลยนะครับ มีคน standby รอตอบคำถาม 24 ชั่วโมงไม่ใช่ <laughs> สามารถที่จะมาทักใน ลิงก์ก็ได้ครับผมโอเคนะครับ
walk in เข้ามาได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย